ไปมา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาที่วัดเขามโนรมณ์นะคะ
จะได้ไปช่วยบริจาคต้นมาขึ้นรถได้นะ
แต่ก่อนเข้าไป ขึ้นเขาเราก็ต้องต่อแถวเข้าคิวรอรถขึ้นก่อนนะคะ
เรียงกันเลย
เพราะว่า
ไปก่อนกับผู้เดียว
เขาต้องใช้
แต่ให้ไปก่อน
เราต้องนั่งสองแถวขึ้นนะคะ
ต่อไปก็12เหมือนเดิมนะ2 3 4 5รออย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวไปออกกันอยู่ด้านนอก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาวัดเขามโนรมณ์แล้วนะคะ ก็บรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่า บรรยากาศแบบไหนมองไปเห็นฝั่งลาวด้วยนะคะ <laughs> น้องเข้าไป เราจะไปไหว้องค์พระ พญานาคกันนะคะ ตรงนี้เขาให้ทำยังไง มีระฆัง ตีระฆัง <laughs> ทางลงนะคะ สวยมากนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาว น้องเข้าไปเดินไม่รอเราเลย <laughs> ป้าโอเค
หืม
ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ข้างบนนะคะ ก็ อาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งเพราะว่าแดดมันแรง แรงมาก แต่ว่าองค์พญานาค คือว่างดงามแล้วก็สวยมากนะคะอยากให้ทุกคนมานะคะ จะได้แบบว่า ชมความงดงามแล้วก็ บรรยากาศ ขึ้นบันไดมาแล้วก็เจอเจ้าถิ่นนะคะน่ารักน่ารัก เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น น่ารักจัง เราจะพาไปดู ภายในองค์พระใหญ่นะคะ ก็ สวยมากเลยค่ะถ้าใครมามุกดาหารก็ ลองมาที่วัด เขามโนรมณ์ได้นะคะ ยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะ นี่คือฐาน ตอนนี้ เริ่ม เหนื่อยหอบแล้ว ตอนนี้แบบว่าเดินขึ้นแบบว่าเหนื่อย ไม่ ได้มา แบบนี้นานแล้วนะคะ เหนื่อยมาก เข้ามาภายใต้องค์พระนะคะก็จะมี พระพุทธรูป อันนี้คือฐานพระใหญ่นะคะ ซึ่งกำลัง สร้างยังไม่เสร็จเท่าไหร่ เข้ามารู้สึกว่าเย็นมาก ก็จะมีช่าง กำลังก่อสร้างไว้ด้วยนะคะ บรรยากาศ เข้ามารู้สึกว่าแบบอากาศแบบเย็นเย็นจริงๆ เดี๋ยวเราจะลงไปเดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปชม วิวของประเทศลาวนะคะ คือตรงนี้เป็นตรงฐานนะคะจะเห็นว่าตรงฐานก็จะมี บันไดขึ้นไป2ชั้น3ชั้นได้1 2 3ชั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นฐานพระ คือถ้าเรามองขึ้นไปก็จะเห็น วิวของ จังหวัดมุกดาหารทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้กำลังลงเขา มองไปฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะคะ ตรงนั้นก็เป็นสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่2แล้วก็ข้างล่างก็จะมี ร้านกาแฟมีจุดให้เราได้ชมวิวนะคะ อันนี้คือวิวข้างล่าง วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งคนเยอะมากเลยนะคะ สูงมากเลยขึ้นมาอยู่ข้างบน ขาสั่นรู้สึกขาสั่นมาก ขึ้นมาอยู่จุดนี้ก็คือจะมองเห็นวิว ตรงนี้ก็เป็นองค์พระใหญ่ คน คือจะบอกว่าขาสั่น กอดเสาไว้ก่อน กอดเสาไว้ก่อนเข้าไป
ไปลงก่อนนะ
ไปลงก่อนนะเหรอ โอเค โอเค ตอนนี้ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัด แต่ก็อยากจะถ่าย อันนี้คือแสงตอนกลางวัน ลมก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ลมแรง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ จุด รถสองแถวนะคะ เพื่อที่จะลงเขาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ